กลับมาที่เรื่องของโจรสุดแสบที่กวาดเอากางเกงในไปทั้งราวไม่เว้นแม้กระทั่งกางเกงในผู้ชายนะคะเหตุการณ์นี้เนี่ยเขาบอกว่ามูลค่าความเสียหายมันไม่เยอะก็จริงแต่มันเจอแบบนี้แล้วมันก็ไม่สบายใจอะค่ะมีกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้ด้วยนะคะว่าคนร้ายมาด้วย มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างลักษณะเป็นซาเล้งติดหลังคามาแบบนี้นะคะตรงนี้คือซอยกระบี่ยี่สิบถนนกระบี่ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองกระบี่ค่ะ มาจอดอยู่ริมถนนแล้วก็เดินเข้ามาในซอย นี่ค่ะแล้วหลังจากนั้น ปลดเลยค่ะปลดตึ๊กตึ๊กตึ๊กโอ้มีเช็คด้วยมีเช็คมีเช็คของด้วยนะคะแล้วก็ปลดอยู่ดีสุดท้ายก็เอาไปหมดอยู่ดีไม่รู้เช็คของทำไม
ครับ
ทั้งของผู้หญิงของผู้ชายเอาไปหมดเลยนี่ยัดใส่กางเกงของตัวเองนะคะแล้วหลังจากนั้นก็ขึ้นซาเล้งของตัวเองหลบหนีไป นี่ภาพนี้เหตุการณ์ประมาณเที่ยงคืนครึ่งของวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะตามตามเวลาที่ขึ้นในกล้องวงจรปิดและเนี่ยก็เดินออกมาขึ้นรถของตัวเองผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบที่ร้านที่เกิดเหตุตรงนี้เป็นร้านตัดผมชายนะคะเจ้าของร้านชื่อคุณปองการหาการอายุสี่สิบปีเขาบอกว่าเขาก็ตากผ้าไว้ตรงนี้ประจำแหละไม่เคยหายครั้งนี้โดนขโมย ของทั้งของเขาแล้วก็ของภรรยาเขาเนี่ยรวมๆแล้วสิบกว่าตัวนะคะ
อืม
แล้วก็ยังบอกด้วยว่าของน้องชายที่อยู่ห่างกันไปอีกประมาณสิบกิโลเมตรก็เคยถูกขโมยเหมือนกันโดนทั้งพี่ทั้งน้องกางเกงในหาย ผู้เสียหายไม่ได้เอาเรื่องไปแจ้งความนะคะแต่ว่าเอาคลิปกล้องวงจรปิดมาให้ผู้สื่อข่าวเอามาเผยแพร่ให้ประชาชนเห็นพฤติกรรมคนร้ายจะได้เตือนภัยโดยเฉพาะคนที่อยู่ในเขตเทศบาลเมืองกระบี่เหมือนเขาอะค่ะ
อืม